สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะเจอก่อน ใช้มือแช่เท้าก่อนค่ะ อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ค่ะ ดำปิดปีหมดละ บ่เป็นตาละ
เออนะพี่แนน เออให้แห้งแป๊บนึงก็จะสีธรรมดาเลย ถ้าเจลนี้มันอบแห้งเลย
เอาเรียบร้อย วันนี้มาทำเล็บค่ะ เสริมสวยนิดนึง พรุ่งนี้จะเจออีล่าน้อยอุ๋งอิงต้องทำสวยนิดนึง เราเป็นคนสวยเราต้องทำสวย <laughs> ทำเล็บก่อนนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ปล่อยให้เล็บโทรมมาหลายวันแล้วนะคะ ทำเล็บเสร็จ เล็บเสร็จก็จะไป ซื้อกล่องไอ้ไอ้ถ้วยโฟมค่ะ ไปซื้อถ้วยโฟม นะคะ เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วจะจะเอาให้ชมนะคะ แช่มือรอก่อน
ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ เดี๋ยวเผื่อเขาจะกินเพราะว่าเขานั่นสุกมาแล้วเนี่ย ไส้อั่ว เหรอ แสดงว่าเขาน่าทำตั้งไอ้นี่อะสิ
เป็นผู้หญิงก็สิยุ่งยากเด้อเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นผู้หญิงยังไม่ใหญ่ใหม่นี่ล่ะยุ่งยากแด่จ้ะ ชื่ออะไรเอ่ยตัวน้อย
เด็กดี
ดุกดิก อืม ดุกดิก ดุกดิก ว่าไงคะ ผู้หญิงเหรอ
จ้ะ
คนสวยว่าไงคะ ดุกดิก มามอง ร้อนสินะ มาอยู่พัดลม แล้วช่องนี้ออกขายตอนไหนพี่
ขายตลอดค่ะมีใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยวต้องต้องอุดหนุนลอดช่องไปกิน เราเรากินได้วันนี้หรือพรุ่งนี้ได้อยู่
ได้ค่ะได้ยันพรุ่งนี้เลยค่ะเพราะทำเพราะเมื่อเช้านี้เขาเอาไปลงทาน
อ๋อค่ะ
ยังใหม่
ยังใหม่อยู่
ใช่
อืม ค่ะ
ไปแล้ว
ตัดหนังค่ะ อันดับแรกก็แช่เท้าก่อนนะคะ เวลามาทำเล็บ ก็ตัดหนังให้เรียบร้อยนะคะ ตัดหนังเรียบร้อยแต่งเล็บทำความสะอาดเล็บนะคะ ทำความสะอาดเล็บแล้วก็ รองพื้น ไปก่อน แล้วก็อบ นะคะ ใช้ พอเราทำเล็บเจลก็ต้องเอาเข้าเตาอบ <laughs> เอาเท้าเข้าเตาอบค่ะ อบก่อน อ่า สลับกัน อบข้างขวาแล้วก็อ่ะ ข้างซ้ายก็มาทานะคะ แม่ใหญ่ใหม่เลือกเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ให้สุภาพสุภาพเรียบร้อยหน่อย ตอนแรกว่าจะเอาเป็นสีออกสีเทาๆเงินเงิน แต่มันไม่มีกากเพชร ก็เลยเออ สะดวกกับ คนทาในช่างหญิง <laughs> ก็เลยเอาสีนี้มันมีกากเพชรในตัว จะได้ง่ายๆ แล้วก็จะไปซื้อ กล่องโฟมนะคะ พอไปกล่องโฟมแล้วเราก็ กลับเข้าบ้าน พอบ้านไปซื้อวัสดุ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ พวก เอ่อ อะไรอะ ไว้ ไว้เหน็บด้านหลัง ไวไฟ เพราะว่าเราไปถ่ายอีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมา คลิปมันเยอะ ก็ต้องถ่ายลงคอมไว้ค่ะ คอมไว้เพื่อ เผื่อวันไหนเราไม่มีคลิปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ เอาคลิป ที่ในคอมพิวเตอร์มาลงนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่อยู่ค่อนข้างไกล แล้วก็แฟนยังไม่เกษียณนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้เข้าใจแม่ใหญ่ใหม่ด้วยเด้อ เพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่ต้องมีคนขับรถให้ ขับรถเป็นไหมเป็นค่ะ ขับรถแล้วก็ไปไกลไกลอย่างเงี้ย เราเป็นผู้หญิงเนาะ จะไปแบบ ถ้าแฟนไม่ไปมันก็ไม่คืออ่ะ ใช่บอก เออ มัน
ต้องมีบอดี้การ์ด
ใช่ มันต้องมีคนไปด้วย ไปดูแลเราอีกชั้นนึง วันนั้นรู้ไหมไปที่วัดอะไรอ่ะ ที่บ้านเป็ดอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำไกลไกลแล้วก็มืดด้วย วัดอ่ะอยู่ไกลห้องน้ำอ่ะ อยู่ไกลมาก แล้วแม่ยายใหม่อ่ะชอบใส่แหวนเหวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังคิดอยู่ว่า อุ๊ย จะมีคนหลอยตีหัวเรา <laughs> นึกกลัวอยู่เด้นะคะ เพราะงั้นเราต้องมี เราต้องอยู่ในสายตาผู้คนอยู่ในเขต แต่ แต่แม่ยายใหม่เป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้วค่ะ ก็ ก็จะมีสติตลอดเวลา แล้วก็จะระแวดระวังอันตรายอยู่ตลอดเวลา เขาก็ย่านเนาะ ขี้เมาหลาย แล้วก็คนในงานแบบ
ใช่เพราะว่าในงานเราไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
มันความปลอดภัยอ่ะ อืม ความปลอดภัยมันจะยาก ก็ ก็จะแอบแบบสังเกตว่า เออ จะมีใครไปเดินไปห้องน้ำอย่างนี้ค่ะ วันนั้นน่ะ ก็เดินตามกลุ่มเขาไป แอบตีเนียน ตีเนียน ตีเนียน <laughs> อะไรมีความสุขก็ทำเนาะ เดี๋ยวแค่ไหน ตอนนี้ ตอนนี้กำลังตัดหนัง ตัดหนังข้างเล็บ จมูกเล็บ เดี๋ยวอบอีกรอบก่อน โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ